อยากเจอเธออีกครั้ง อยากเจอเธอทุกวัน แต่มันเป็นเพียงแค่ความฝัน หัวใจติดอยู่ข้างในนั้น ฉันนอนติดอยู่ข้างในฝัน
ปิดตำนานฉันขอสาปแกเบนซ์เจ้าของวลีดังจากคลิปไวรัลเสียชีวิตแล้วชาวเน็ตอาลัยเบนซ์เจ้าของวลีดังฉันขอฉาบแกจากคลิปไวรัลเสียชีวิตแล้วอย่างสงบหลังป่วยมะเร็งลำไส้เป็นอีกวลีฮิตในโลกออนไลน์สำหรับประโยคที่ว่าฉันขอฉาบแกผ่านตากันบ้างซึ่งต้นตอมาจากคลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่ชายหนุ่มคนหนึ่งมีอาการเมามาตะโกนคุยกับตำรวจที่ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์พร้อมกับทำไล่เวทใส่คำสาปใส่ตำรวจพร้อมตะโกนดังลั่นฉันขอฉาบแกล่าสุดวันนี้ 7 เมษายน Facebook Fanpage จ๊อกจ๊อกได้เปิดเผยว่าเบนซ์เจ้าของวลีเด็ดฉันขอฉาบแกได้เสียชีวิตแล้วอย่างสงบเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาหลังจากป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้โดยเพจจ๊อกจ๊อกได้ระบุข้อความไว้ว่าปิดตำนานฉันขอฉาบแกเจ้าของวลีเด็ดได้จากไปอย่างสงบคนใกล้ตัวของเบนซ์ได้โพสต์ถึงเบนซ์หลังจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 3 เมษายนจะคิดถึงตลอดไปแจ้งข่าวการจากไปของเบนซ์เดือนนิเทศศาสตร์และเดือนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปี 2546 จากการเป็นมะเร็งลำไส้เมื่อวันที่ 3 เมษายนบัดนี้ญาติได้ฌาปนกิจแล้วที่จังหวัดอุบลราชธานีขอให้น้องเดินทางสู่ดินแดนที่สงบสว่างสะอาดและไม่ลืมช่วงเวลาที่ร่วมกันตลอดไปทั้งนี้เบนซ์เป็นที่รู้จักของคนโซเชียลจากคลิปไวรัลฉันขอฉาบแกทำให้ชาวเราได้มีวลีเด็ดเล่นกันจนถึงปัจจุบันทางจอกจอกขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวมีคนเข้ามาแสดงความเห็นอย่างมากมายโดยต่างแสดงความอาลัยต่อการจากไปของเบนซ์พร้อมข้อความขอบคุณที่สร้างตำนานไว้คลิปไวรัลจนมีวลีฮิตและชาวโซเชียลได้มีรอยยิ้ม